สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารที่เราจะสามารถหาได้จากท้องทะเลก็พวกปลาพวกหอยเนี่ยแหละ มันทำไม่ยากไม่เปลือง แล้วก็ฟาร์มได้ตลอด หน้าหนาวก็กินได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดู mechanic ในการเอ่อหาอาหารจากทะเลกันก่อนดีกว่าครับผม และนี่ก็คือฟาร์มปลาที่ผมสร้างเอาไว้กลางทะเล จะสังเกตเห็นว่าผมจะวางกระชังปลาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับต้นหอย ซึ่งไอ้ต้นไม้กลางทะเลเนี่ยแบบลักษณะเนี้ยซึ่งเราสามารถใช้มีดโกนขูดหอยออกมาจากฐานของมันได้เนี่ย มันจะปล่อยอาหารปลาสุ่มปล่อยอะ่ะ แล้วปลาเนี่ยก็จะเข้ามากินอาหารที่ต้นไม้เนี่ยมันโยนลงมาที่พื้นน้ำแล้วมันก็จะติดกระชังเรา ดีกว่าที่เพื่อนๆเนี่ยไปวางกระชังกลางทะเลโดยที่ไม่มีอะไรล่อนะครับแล้วเดี๋ยวพอตอนกลางคืนต้นหอยนี้มันหลับเนี่ยเราแอบเอามีดโกนเนี่ยมาขูดเอาหอยที่อยู่ตรงฐานของมันได้ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เพื่อนๆดูไปก่อนแล้วกันนะครับว่ามันทำงานยังไง mechanic นี้ หน้าหนาวก็มาได้ครับหน้าหนาวก็มาได้หน้าร้อนอาจจะระระวังนิดนึง เนี่ยมีขึ้นเพิ่งติด ไอ้นั่นก็มีอีกไอ้นั่นก็มีอีกนี่ อ่าตอนนี้ อ่า ไอ้หอยมันให้อาหารปลาติดอีกแล้วโอ้โหมามารอกลางคืนนี่เก็บปลาได้รัวๆฮะเนี่ยติดอีกแล้ว ตอนนี้ปลาก็เพียบ เดี๋ยวรอให้อาหารมันหายก่อน เออไฟ อ๋อติดอีกแล้วสองตัวแน่นอนอันนี้ โอเคมันหลับมันผลอยหลับ เอ่อผมฆ่าไปเลยดีไหม เอ่อ เนี่ยแล้วมันก็มาเรื่อยๆอาหาร ฝนตก หน้าฝนระวังฟ้าผ่าเนี่ยซึ่งผมวางไอ้นี่ไว้ละไอ้สายล่อฟ้าไว้ละ โอเคจบแล้วว่าถ้าพี่ขูดหอยมันเนี่ย รู้สึกว่าพี่ดันเอา ลองดูดิ นานนานกูว่าแล้วลองแล้วโอเคจบไป เพื่อนๆสามารถที่จะตีต้นไม้ทะเลนี้แล้วก็นำไปปลูกไว้ที่โขดหินแถวแถวบ้านก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใกล้ๆบ้านเพื่อนๆมีโขดหินเปล่าอยู่ขอให้แอบมาตีตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าต้นไม้ทะเลมันจะตื่นแล้วมันจะลุมเพื่อนๆแล้วมันยิงเป็นระยะไกลมันจะงานเข้ามันจะหนักอยู่นะครับ ไม่เป็นไรอ่ะ ยังไม่ถึงเอาอีกหน่อย ทนไปเลย เอา
โอเค
โอเคเก็บเก็บเก็บ
อ้าว
หลังจากนั้นก็ให้เอาเชื้อมันมาปลูกที่โขดหินเปล่าใกล้ๆบ้าน โยนไอ้ที่ปลูกได้ไหมพี่ดูดิ
ไอตัวเนี้ยนะไม่รู้ว่าใช่ไหม
เออ อันเนี้ยลองดูเป็นหินเป็น ใช่ใช่แต่ขอเข้าไปใกล้หน่อย เออ เออ
อ๋อ
อย่างงี้ปากลับบ้าน
อ๋อทำอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหอยแล้วเดี๋ยวกลางคืนเราอ่ะใช้ไอเนี้ยมา เอาล่ะครับหลังจากนี้เราจะลองมาทำเอ่อการตกกุ้ง lobster กันนะซึ่งกุ้ง lobster เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารทะเลชนิดหนึ่งเหมือนกัน วิธีการก็คือเราจะต้องทำเบ็ดอันเนี้ยฮะ Sea Fishing Rod เนี่ยโดยใช้ไม้แผ่นหนึ่งแล้วก็ ใยแมงมุมสามนะก็จะได้เป็น ไม้แผ่นหนึ่ง ใยแมงมุมสามอันนี้ ทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมี เอ่อ เบ็ดตกปลาทะเลขั้นต้นนะซึ่งอันเนี้ยก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการตกกุ้ง lobster หลังจากเราติดตั้งเข้าไปที่มือแล้วเนี่ยจะมีเหยื่อให้เราใส่อยู่สองอันเป็นเหยื่อกลมกับเหยื่อแบบเป็นตะขอเบ็ดนะ การทำตะขอเบ็ดเนี่ยเราจะต้องทำเครื่องวิจัยอันนี้ขึ้นมานะโดยการที่เราอ่ะจะต้องไปที่ เครื่องวิจัยขั้นที่สองอันนี้ให้มันหมุนก่อนแล้วก็ตะขอเบ็ดโดยการใช้ไม้ driftwood อันหนึ่งแล้วก็ electrical อันหนึ่งแล้วก็กระดูกหนึ่ง คราฟขึ้นมาได้เป็นเครื่องวิจัยที่เอาไว้ใช้ทำเหยื่อทำเหยื่อตกปลาซึ่งเราจะทำเหยื่อกุ้ง lobster ผมแนะนำให้ทำเหยื่ออันนี้ครับก็คือโดยการใช้ไม้สีขาว driftwood อันเดียวก็จะได้เหยื่อมาแล้ว แล้วก็ทำเหยื่ออันนี้คือสีเขียว นะโดยการใช้ หินแหลมสองแล้วก็เห็ดเขียวหนึ่งนะจะได้เป็น เบ็ดตะขอซึ่งเป็นสีเขียวซึ่ง จะสามารถตกปลาได้ดีทั้งสองอันนี้ตกปลาคอมโบได้ดีโดยการ ตกตอนตอนกลางคืนนะตกตอนคืนซึ่งกุ้ง lobster เนี่ยมันจะออกมาตอนเย็นถึงตอนคืนเท่านั้น อ่าเดี๋ยวผมจะไปตกละเนี่ยมันมันเย็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปลองตกดู อ่าพอมันเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูกุ้ง lobster ซึ่งเราจะเห็นได้จาก ใน map minimap เนี่ยจะเป็นรูปกุ้ง lobster เลยอย่างอยู่ในน้ำซึ่งในฐานผมโชคดีมากเลยมีอยู่ทั้งหมดสามลัง ใช่ไหมผมก็เอาเบ็ดที่ผมทำเอาไว้แล้วเนี่ยเอานี้ อ่าอันนี้นะ ผมทำไว้แล้ว ก็ใส่เบ็ดเข้าไปในที่มือ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็คลิกขวาไปที่ตัวกุ้ง lobster นะ แล้วก็รอครับแค่รอกินเหยื่อ รอกุ้งล็อบสเตอร์กินเหยื่อความจริงควรเก็บอาบิเกลก่อนนะเนี่ย เพราะว่าอาบิเกลจะฆ่ากุ้งล็อบสเตอร์จำไว้นะฮะลูกกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยควรที่จะเก็บเป็นๆเท่านั้น ห้ามตาย ห้ามมันตายอ่ามกินเหยื่อแล้วก็คลิก คลิกขวารัวๆที่พื้นน่ะแล้วรีบเก็บเลยนะแล้วเดี๋ยวผมเก็บอาบิเกลก่อนไม่มีไหวไอ้นี่ นี่แค่นี้เองครับผมเนี่ยเนี่ยเหยื่อก็จะมีสองอันอย่างที่ผมบอกถ้าเหยื่อขาด เราก็ทำใหม่ได้ฮะเพราะว่าง่ายๆนี่แล้วก็ตกไปเลยฮะตกมันจนถึงตอนกลางคืนไปเลย ตอนเช้าเลยก็ได้พอตอนเช้าก็ตกไม่ได้แล้วเพราะว่ากุ้งมันจะกลับเข้ารางนอน นี่ก็แค่นี้ อ่าเรียบร้อยกินอีกแล้ว แล้วก็ หมุนเข้ามา อ่าเรียบร้อย เก็บเป็นๆเท่านั้นอย่ากดคลิกข้ามมันนะอ่ายกเนี่ยเก็บอ่าสมมุติว่าผมผมพอละผมพอละ อ่าผมก็ จะเอากุ้งล็อบสเตอร์เป็นๆเนี่ยเอาไปไว้ในกระชัง นะ เออไปไว้ในกระชังตรงไหนก็ดีตรงไหนก็ได้อ่ะ กุ้ง lobster ที่เอาไว้ในกระชังเนี่ยมันเอาไว้ในกระชังปลาได้ก็อย่างที่รู้นะฮะว่ากระชังปลาเนี่ย ข้อดีเลย ของกระชังปลาก็คือ ปลาทุกตัว ไม่ว่าจะเหลืองหรือแดงมาคือกำลังใกล้จะตายแล้วเนี่ยเอาไว้ในกระชังเนี่ย มันจะเพิ่มจนเขียวสดใหม่แบบนี้เลยเนี่ยเต็มปีอย่างนี้เลย เนี่ยเป็นเต็มปีจะไม่มีปลาที่อยู่ในกระชังอันไหนเนี่ยที่เน่าไม่มีไม่มีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเนี่ยอันนี้นะ สมมติว่าปลาตัวนี้มันเหลืองใช่ไหมกำลังจะตายใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวปลาตัวนี้จะเขียวจนสุดเต็มเลยจะจะเต็มเหมือนเหมือนทุกตัวเลยข้อดีของอาหารทะเลคืออย่างนี้เลยครับผมเอาล่ะครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูที่ได้จากอาหารทะเลกันเริ่มด้วยเมนูที่เพิ่มพลังชีวิตดีมากเลยก็คือ ปลาทอดอ่ะอันดับแรกเนี่ยผมจะทำการลดพลังชีวิตผมลงก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ผมจะทำการคราฟอันนี้เพื่อลดพลังชีวิตก่อนเหลือหนึ่งร้อยสิบก็แสดงว่าหายไปสี่สิบใช่ไหม อ่าก็คือ เป็นเมนูปลาเล็กหนึ่งนะปลาเล็กหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะปลาเล็กหนึ่ง กิ่งหนึ่งน้ำแข็งสองเป็นปลาทอด เมนูนี้ง่ายมากคือมีเนื้อปลาอันเดียวน้ำแข็งขุดได้ตอนหน้าหนาวขุดมาเยอะๆมีกิ่งโอ้สบายมากนะ เป็นเมนูเพิ่มพลังชีวิตดีมากเนี่ยร้อยสิบจากร้อยห้าสิบเดี๋ยวดูว่าเพิ่มเพิ่มพลังชีวิตเท่าไหร่นะนี่คือเมนูปลาทอด อ่าเดี๋ยวเอาเอาอีกอ่าเอาอีกสักอันก็ได้ กิ่งน้ำแข็งน้ำแข็ง นี่เป็นเมนูเพิ่มพลังชีวิตอย่างดี ไว้เดี๋ยวผมเอาควายไปไกลๆก่อน มัน เรียกว่ามันรำคาญ น่าได้ปลาทอดเดี๋ยวผมลองกินดูว่าได้ได้เท่าไหร่นะร้อยสิบ ร้อยห้าสิบแสดงว่ากินทีหนึ่งเนี่ยเพิ่มสี่สิบ สี่สิบเลย อ่ะได้ผมทำใหม่เจ็บใหม่ ผมเจ็บใหม่เจ็บไปสามเลย คืออาบิเกลนี่เต็มร้อยห้าสิบใช่ไหม อีกเมนูหนึ่งเนี่ยเพิ่มทั้งสติ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตด้วยมาจากอาหารทะเลเหมือนกัน ก็คือเมนูอ่าซีฟู้ด ก็คือ เนื้อปีศาจหรือเนื้อใหญ่หนึ่ง แล้วก็ปลาเล็กสามเนื้อปลาเล็กสาม เนื้อปลาเล็กสาม นะ อ่าอีกสูตรหนึ่งก็คือ เนื้อใหญ่หนึ่ง ปลาเล็กหนึ่งปลาใหญ่หนึ่งกิ่งหนึ่ง เอ่อปลาใหญ่ปลาใหญ่อันนี้ไหม อ่าอันใหญ่อ่าปลาใหญ่อันนี้ เดี๋ยวลองดูเนื้อปีศาจนะเอาเนื้อปีศาจมาเลยดีกว่า อ่าอันนี้เมนูซีฟู้ดนะเดี๋ยวลองกินดูก่อนลองกินดูก่อน ว่าเพิ่มเท่าไหร่ที่บอกเพิ่มดีมากนี่เพิ่มเท่าไหร่สามสิบ หรือเป็นเก้าสิบแสดงว่าเพิ่มถึงหกสิบ อ่าปลาทอดเพิ่มสี่สิบ อ่าซีฟู้ดเพิ่มหกสิบเพิ่มเลือดดีกว่าแล้วก็เพิ่มสติอีกสามสิบเมนูซีฟู้ดอ่าเดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะ เนื้อใหญ่หนึ่งอ่า เนื้อเล็กหนึ่ง ปลาใหญ่หนึ่งแล้วก็กิ่งหนึ่งอันนี้สูตรนี้ลองดู อีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นเนื้อเล็ก สมมุติเราไม่มีเนื้อใหญ่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อค้างคาวได้ไหมแล้วก็เนื้อกระต่ายได้ไหมเนื้อเล็กเนื้อเล็กหนึ่ง ปลาใหญ่สองใช่ไหม แล้วก็กิ่งหนึ่ง แล้วก็กิ่งหนึ่ง อ่าลองดูอ่าอันนี้ได้ซีฟู้ดอ่ะเห็นไหม สมมุติว่าเรากรณีที่เราไม่มีเนื้อปีศาจ หรือเนื้อใหญ่เราใช้เนื้อค้างคาวได้หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นเมนูซีฟู้ดกิน อ่าเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่า อ่าอาหารทะเลอันนี้อันนี้ได้นะอันนี้ได้ซีฟู้ดนะคือใช้เนื้อค้างคาวก็ได้แต่ต้องใช้ปลาใหญ่สอง อ่า ก็คือว่า เอ่อปลาเนี่ยมันให้ผักด้วยนะอ่ะอย่างเช่นปลาตัวนี้เนี่ยพอผมฆ่าไปเนี่ยมันให้ข้าวโพดเห็นไหมแสดงว่าหมายความว่าถ้าคุณต้องการผักเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้เป็นปลาข้าวโพดมาเนี่ยฆ่าไป เมื่อไหร่คุณต้องการจะกินเนี่ยให้คุณเนี่ยไปเก็บในกระชังแล้วก็มาฆ่ามาฆ่าเอาเนี่ย ใช่ไหมไม่ต้องมาเก็บไว้ในตู้เย็นไม่ต้องทำตู้เย็นก็ได้ ก็คือคุณไปฆ่ามาแล้วคุณก็ทำแล้วคุณก็แล้วคุณก็ทำเก็บเอาไว้แล้วก็ ค่อยเอาไปสู้บอส ไอเมนูซีฟู้ดอันนี้เนี่ยผมเนี่ยเมนูซีฟู้ดอันนี้เนี่ย เวลาสติไม่ดีเนี่ย กินเพิ่มสติสามสิบ ค่อนข้างดี อ่ะแล้วสมมุติว่าคุณคุณต้องการเมนูอิ่มล่ะ ทำยังไง เมนูอิ่มก็คือหอยนี่หอย หอยหนึ่งนะ กรณีที่คุณไม่มีเนื้อปลาใหญ่อ่ะสมมุติว่าไม่มีเนื้อปลาใหญ่นี่เนื้อปลาใหญ่อยู่ไหนอยู่นี่โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฆ่าก่อน อ่า คุณไม่มีเนื้อปลาใหญ่คุณต้องใช้เนื้อปลาเล็กสองกิ่งหนึ่ง เป็นอาหารที่เพิ่มค่ากระเพาะดีกว่ามีทบอล เล็กน้อยแต่ก็ดีกว่า กรณีที่คุณมีเนื้อปลาใหญ่ ก็ให้ใช้เอ่อหอยนะหอยเดี๋ยวเอาหอยมาก่อน อ่าหอย หอยหนึ่งเนื้อปลาใหญ่หนึ่ง กิ่งสองจะสังเกตว่าเป็นอาหารที่เพิ่ม เอ่อค่ากระเพาะโดยใช้แค่กิ่งอ่ะ ใช่ไหมนี่คือข้อดีเลยของการที่คุณเนี่ยมีฟาร์มอาหารทะเล แล้วคุณก็ยังได้ข้าวโพดนี่ข้าวโพดซึ่งคุณอาจจะเอาข้าวโพดไปทำเป็นผักอย่างเช่นเมนูเอ่อนี่ เป็นเมนูเขาเรียกว่าเอ่อพีโรจี้ก็คือต้องมีผักเป็นส่วนผสมก็คือเนื้อไข่น้ำผึ้งผักเนื้อไข่อะไรอย่างเงี้ยก็คุณก็ทำอย่างนั้นก็ได้เป็นข้าวโพดใช่ไหมเมนูข้าวโพดนี่คืออาหารเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย ที่ผมกำลังเก็บเนี่ยเป็นอาหารที่เพิ่มค่ากระเพาะอย่างดี นะกินเข้าไปเลยหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มดีกว่ามีทบอล ทำง่ายใช้แค่กิ่งนะ เอ่อสมมุติว่าคุณคุณมีผักใช่ไหมคุณคุณมีผักเป็นเป็นข้าวโพดนะก็เนื้อไข่ผักผักได้ไหมอ่าสมมตินะ เนื้อไข่ผักผักได้พีโรจี้ไหมอ่าเดี๋ยวลองดู อ่าเป็นเนื้อปีศาจซิเนื้อไข่ผักผักอย่างนี้ได้ไหม สมมุติว่าเป็นปลาข้าวโพดคุณฆ่ามาแล้วคุณไม่ได้เนื้อปลาคุณได้ข้าวโพดมาไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดมันมันมีค่าเท่ากันนะมันมีค่าเท่ากันเดี๋ยวดูว่าเป็นพีโรจี้ได้หรือเปล่า นั่นมันหมายความว่าอะไรข้อดีเนี่ยเป็นพีโรจี้นะมันเป็นพีโรจี้เพิ่มเลือดดีเหมือนกันสี่สิบ สี่สิบเข้ากับปลาทอดเลยแต่พีโรจี้เนี่ยต้องใช้ไข่ ต้องใช้ไข่ต้องใช้ผัก นั่นหมายความว่าไข่มันแลกมาจากเนื้อนะมันแลกมาจากเนื้ออย่าลืมใช่ไหมเนื้อปีศาจอะไรอย่างเงี้ยมันแลกมาจากเนื้อ แต่ปลานี่ไม่ใช่ปลานี่คุณเก็บมาได้ตลอดเวลาเลยแล้ว แล้วผักคุณไม่ต้องปลูกโอ้โหกว่าคุณจะใช้ไอเนี่ย เอ่อกว่าคุณจะพรวนดินนี่ถ้าคุณไม่ใช่เป็น wormwood กว่าคุณจะพรวนดิน กว่าคุณจะเอาเมล็ดมาหยอดกว่าคุณจะได้ผักมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหลำบากแต่ถ้าคุณเนี่ยมีอาหารทะเลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหมคุณก็เอาแค่ปลาหนึ่ง กิ่งหนึ่งน้ำแข็งสองได้เท่าเท่ากับพีโรจี้แล้วแต่ยอมรับว่าเก็บไม่ได้นานเท่าพีโรจี้นะ แต่เพิ่มเลือดได้ดีเท่าแต่ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่คิดจะใช้อ่ะคุณก็เก็บไว้ในกระชังครับไม่เน่า มันดีกว่าตู้เย็นเยอะนะไอเนี่ยกระชังอันนี้เนี่ยมันดีกว่าตู้เย็นเยอะ แล้วมันเก็บที่สำคัญคือหน้าหนาวก็ออกหน้าหนาวก็ออกมา แล้วก็เอ่ออีกเมนูหนึ่งเออผมลืมทำไป อีกเมนูหนึ่งที่ดีก็คือ เป็นกุ้ง lobster เดี๋ยวผมเอาไปสามตัว กุ้ง lobster เพิ่มพลังชีวิตดี ดีมากนะ เพิ่มสุขภาพจิตดีเล็กน้อย กุ้ง lobster ต้องใช้เป็นๆอย่ากดค่านะ กุ้ง lobster เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ วิธีการทำอาหารทะเลง่ายมาก ไม่เปลือง กุ้ง lobster หนึ่งน้ำแข็งสามคุณลองคิดดูซิกุ้ง lobster เป็นๆหนึ่งน้ำแข็งสาม กุ้ง lobster เป็นๆหนึ่งน้ำแข็งสาม คุณเอาน้ำแข็งมาเลยขุดมาหน้าหนาว ขุดมาให้เยอะที่สุด คุณไม่อดตายแล้วครับ กุ้ง lobster น้ำแข็งสาม นี่ คุณจะได้อาหารที่ทำแบบเพิ่มพลังชีวิตดีมาก ดีแค่ไหนเอาลองดูลองดูเลยดีแค่ไหน ลองเจ็บดู อ่าจะตายแล้วสามสิบใช่ไหมกุ้ง lobster ดีแค่ไหน เก้าสิบก็คือเพิ่มมาหกสิบ ดีพอๆกับไอ้นั่นอะ เออซีฟู้ดนะดีพอๆกับซีฟู้ด แต่ว่าใช้แค่กุ้ง lobster ตัวเดียวเอง ใช่ไหมใช้แค่กุ้ง lobster ตัวเดียวเอง ผมจะลองวิ่งไปดูว่าเอ่อ ปลาของผมเนี่ย มันติดเบ็ดอีกหรือเปล่าผมผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำฟาร์มปลาเนี่ยมี มีหอยเนี่ยนะหนึ่งอันแล้ว มีมีเขาเรียกว่ามีต้นหอยนี่หนึ่งอันแล้วมีฟาร์มปลาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณเก็บได้ทุกวันอ่าผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณเก็บได้ทุกวัน เนี่ย มาอีกแล้วฮะเนี่ย มาอีกแล้ว เออมาอีกแล้วเดี๋ยวขอดูอีกนี้หน่อยมาอีกเปล่านี่ นี่มาอีกแล้วเห็นไหมปลาเล็กปลาใหญ่ก็เอามาเถอะครับ อ่าตรงนี้ผมทำฟาร์มเนี่ย ฟาร์มหอยถ้าไม่พอคุณก็ทำเรือเข้าไปอีกนี่ผมไม่ได้มาดูวันเดียวนะไม่ได้มาดูวันเดียว ดูได้เลยนี่มาอีกแล้วฮะอันนี้เป็นเป็นข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดเนี่ยเป็นข้าวโพดผมจำได้อ่ะกิน อ่าเป็นข้าวโพดกินไปเลยอ่ะ ไอ้นี่ทิ้งไปก่อนอ่าเป็นปลาข้าวโพด ใช่ไหมหอยนี่ประมาณสามวันฮะสองสามวัน สองสามวันเกิดแล้วเออนี่ปลาเนี่ย เห็นไหมมาอีกแล้วฮะ เฮ้ย เนี่ยเกิดทุกวันแน่นอนคุณเก็บอาหารกินได้ทุกวัน นี่ คุณจะเห็นว่าเนี่ยมันมันเป็นเหยื่อล่อปลาล่อปลามาอีกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวปลาก็มาติดกระชังอีก เนี่ยมันเป็นเหยื่อล่อปลาเนี่ยปลามาติดกระชังอีกแล้วเนี่ย มันเป็นเนี่ยมันมาติดกระชังเรื่อยๆฮะ มาเก็บปลาได้ทุกวันเลยถ้าคุณมีแบบนี้เนี่ย เก็บได้ไม่ต่ำกว่าสิบตัวทุกวันเป็นอาหารที่แบบถ้าใครมีแบบนี้แล้วเนี่ยหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีผักก็ได้เพราะว่าอาหารของทะเลเนี่ยมันเพิ่มได้ทั้งเลือด หิวค่ากระเพาะก็เพิ่มได้ค่าสติก็เพิ่มได้ มีเมนูเพิ่มค่าสติค่ากระเพาะเนี่ยผมบอกไปหมดแล้วค่าสติก็คือใช้ไอเนี่ย ซีฟู้ดเนี่ยกินเพิ่มค่าสติครับดีประมาณสามสิบผมจำได้ว่าประมาณสามสิบเนี่ยลองดูซิว่ามีเท่าไหร่เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ่าเป็นเนื้อปลาเล็ก ใช่ไหมเป็นเนื้อปลาเล็ก อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาใหญ่ นี่ก็เนื้อปลาใหญ่นี่ก็เนื้อปลาใหญ่ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ติดอีกแล้วนี่ก็ติดอีกแล้วดูดิเห็นไหมเพิ่งจะเอาขึ้นมาเนี่ยเนื้อปลาใหญ่ป่ะเห็นไหมเนื้อปลาใหญ่ เนี่ยเนื้อปลาใหญ่ได้มาได้มาเยอะอะผมจำไม่ได้ว่าผมก่อนหน้านี้ผมเอามาเท่าไหร่นะผมได้แต่ว่าได้มาเยอะอะอันนี้มาอีกแล้วเห็นไหม ระหว่างยืนยืนรออยู่เนี่ยเนี่ยมีไอ้นั่นอีกแล้วเพราะว่าไอ้หอยเนี่ย มันจะมันจะให้อาหารปลาล่อปลามาติด ล่อปลามาติดตลอดเลยเนี่ยล่อปลามาติดตลอดเนี่ยติดอีกแล้วถ้าคุณเห็นปลาเงาในน้ำก็อย่าเพิ่งยกขึ้นมาเนี่ย เป็นเนื้อปลาใหญ่กันเห็นไหมเป็นสิบเนี่ยคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณได้เป็นสิบโอ้ยได้เป็นปลาใหญ่ปลาเล็ก เนี่ยเดี๋ยวพอตอนกลางคืนเนี่ยคุณก็เอา ไอ อ่าเขาเรียกว่ามีดโกนไปโกนมันไปโกนมันก็ได้หอยมาซึ่งเมนูหอยก็ก็เป็นเป็นเป็นเมนูที่เพิ่มค่ากระเพาะได้อย่างดีนะ ก็ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.